สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob เคยเจอความรู้สึกนี้ไหมครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนคงต้องเคยเจอมาก่อนแน่ๆ ไม่มากก็น้อย แล้วมักจะเป็นมากกว่าที่ต้องการด้วยซ้ำ ความรู้สึกผิดหวัง เสียใจ หรือแม้กระทั่งอาจจะพูดด้วยซ้ำว่าเหมือนกับโลกเราพัง เพราะคนที่เรารักเคารพนับถือ ได้มีการกระทำได้มีพฤติกรรมหรือคำพูดวาจา ที่ โอ้เราฟังแล้วเราเห็นแล้วเราเสียใจ เพราะเรามีความคาดหวังว่าคนคนนี้ที่เรานับถือเคารพเนี่ยเคารพนับถือแล้วก็รักเนี่ยเราก็เทิดทูนเนี่ย ทำไมเขาถึงทำบางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะ ในมุมมองเราเป็นสิ่งที่แย่ไม่ดี ผิดจริยธรรมผิดจรรยาบรรณผิดศีลธรรม หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ เคยเจอความรู้สึกนี้ไหม ไม่ว่าคุณอาจจะรู้สึก แย่เสียใจโลกพังอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาทำผิดต่อคุณอะหรือเขาทำผิดต่อคนอื่น แล้วคุณเสียใจและผิดหวังในสิ่งนี้ นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะได้ข่าวว่า คนที่คุณเคารพนับถือเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนสนิทเพื่อนซี้เนี่ยได้ข่าวว่าเขาไปนอกใจแฟน มีชู้นอกใจแฟน แล้วคุณได้ความรู้สึกกับว่าโลกพังอ่ะทำไมคนคนนี้ที่เรา เคยเชื่อมาโดยตลอดว่าเขาไม่มีทางทำสิ่งแบบนี้ได้เลยกลับทำสิ่งนี้ หรืออาจจะเป็นพี่น้องคุณ ญาติคุณพ่อแม่คุณที่คุณได้ข่าวว่าเขาไปนะ ทำการค้าการขายแล้วไปโกงคนอื่นมาอะ เราจะทำความเข้าใจกับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไร เพื่อไม่ให้ เรา รู้สึก ตกเป็นเหยื่อของชีวิตในทางใดทางหนึ่งหรือไม่รู้สึก หมด กำลังใจผิดหวังกับมนุษย์หรือรู้สึกหมดกำลังใจกับชีวิต เห็นไหมฮะเพราะว่าในเมื่อคนที่เราใกล้ชิดด้วยมากๆที่เรารักมากๆเคารพนับถือมากๆเนี่ยกลับทำสิ่งที่เรามองว่าแย่มากๆเนี่ย มันโอ้โหมันทำลายหลายอย่างมากใช่ไหมฮะมันทำให้เรารู้สึกโลกพัง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถ คาดเดาคาดการหรือไว้ใจผู้อื่นได้เลยอีกหรอหากคนที่เรา มองว่ามีความน่าเชื่อถือมากที่สุดกลับสอบตกในแง่นั้นอ่ะ เห็นไหมฮะ กลับสอบตกในบทชีวิตในแง่นั้น หากเพื่อนสนิทเพื่อนรักของเราอ่ะ ไปนอกใจแฟนเขาแล้วเราเพิ่งมารู้เนี่ย คนอย่างที่เราเคยคิดว่าเป็นคนดีมากนอกใจแฟนเนี่ยโอ้โหแล้ว แปลว่าโอ้โหคนอื่นจะทำอย่างนี้เปล่าวะแล้วถ้าเกิดเรามีแฟนแฟนเราจะทำอย่างนี้กับเราเปล่าวะ เห็นไหมฮะว่าความรู้สึกนี้ มันกระเทือนใจเรามาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถคาดเดาชีวิตได้เลยไม่สามารถทำความเข้าใจกับ ชีวิตได้เลย แล้วมันเหมือนกับมันทำให้เรา trap หรือติดอยู่ในห้องมืดนะฮะ โอเคก่อนอื่นผมอยากจะแชร์เป็นข้อสังเกตทีนิดทีน้อยครับเพื่อเสนอให้เราทำความเข้าใจกับเหตุการณ์เหล่านี้ในทางที่มีความเข้าใจเมตตาแล้วก็ยอมรับมาทดแทนความรู้สึกตกเป็นเหยื่อของชีวิตมาทดแทนความรู้สึกว่า เราโกรธเราแค้นเราเสียใจเราปล่อยมันไม่ได้นะครับ นี่คือเป้าหมายของคลิปวิดีโอวันนี้ ก่อนอื่นจงสังเกตนะครับ ว่าน่าแปลกไหมหากเราได้ข่าวนี้ว่ามีมนุษย์คนหนึ่งมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยนอกใจแฟนโกงชาวบ้านแต่เป็นคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเนี่ย ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว นะครับใช่เราฟังข่าวนี้อาจจะออกข่าวหรือออกทีวีแล้วแต่เราฟังเราก็หดหู่ใจใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเราก็โอเคอ่ะก็ปล่อยได้อ่ะก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป move on life goes on เดินต่อไปใช่ไหม แต่ตราบใดที่พฤติกรรมเหล่านั้น กลับมาจากไม้มือของคนที่เรารักใกล้ชิดด้วยเทิดทูนเคารพนับถือ มันคนละโลกเลยนะครับความรู้สึกเห็นไหมฮะ ดังนั้นจึงเห็นเลยว่าความรู้สึกที่อันนึงขยาย ตัวมากกว่า อีกเคสแรกเนี่ยเคสแรกที่คนไม่รู้จักเคส2คือคนที่เรารู้จักเนี่ยที่เรารักเคารพนับถือเนี่ย เห็นไหมฮะว่าความรู้สึกลบเนี่ยมันทวีคูณมันใหญ่กว่าเยอะ ดังนั้นมันบ่งชี้ attachment หรือการยึดติดยึดมั่นถือมั่นเพราะมันใกล้ตัวเรา เห็นไหมฮะนี่เป็นข้อสังเกตที่1เมื่อเราได้ข่าวร้ายแบบนี้จากคนที่เรารู้จักเป็นการส่วนตัวน้ำหนักหรือผลกระทบต่อจิตใจมันดูเหมือนยิ่งใหญ่มากกว่าอันนั้นคือข้อสังเกต ข้อสังเกตอันที่2คือเห็นไหมครับว่าเมื่อเรามี attachment หรือการยึดติดยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้สิ่งต่อไปคือ เราจะมีความคาดหวัง เราจะมีความคาดหวัง เรามีความคาดหวังสูง ในพ่อแม่ของเราที่เราเคารพรักนับถือความคาดหวังสูงใน เพื่อนสนิทเพื่อนซี้ของเราในแฟนของเราในญาติพี่น้องของเราซึ่งเราถือว่าเป็นคนดี มีคุณธรรมมีความเมตตา มีจริยธรรม ถือศีลมีศีลธรรมในตัว ความคาดหวัง ดังนั้นเมื่อเขากลับมีพฤติกรรม ที่ อยู่นอกกรอบความคาดหวังนี้ อย่างเช่นไปได้ข่าวว่าเขาไปโกงคนอื่นมา เขาไปทำร้ายคนอื่น เขาไปนอกใจแฟนเขา หรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กน้อยก็ได้ อย่างเช่น เขาทำให้เรารู้สึกว่า เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเห็นแค่เล็กน้อยอีกก็ได้ฮะ เห็นไหมฮะว่ามันทำให้เสียใจ การยึดมั่นถือมั่น กับการคาดหวัง ที่มาจากคนใกล้ชิดใกล้ตัว จะมีน้ำหนักมากกว่าคนแปลกหน้า ที่ผมเฟรมในทางนี้เพราะผมอยากจะให้ชวนให้เราเห็นก่อนว่า ในแง่นี้ความทุกข์เนี่ยนะครับ มันเกิดมาจากมีส่วนเกิดมาจากความคาดหวัง และการยึดมั่นถือมั่นหรือ attachment กับคนใกล้ชิดใกล้ตัว ที่ผม analyze หรือวิเคราะห์หรือเสนอในทางนี้ผมอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าขอแยก judgment ออกก่อน ขอแยกการตัดสินออกก่อน ขอพยายามมองมันตามที่มันเป็น นะครับ คุณอาจจะมีความคิดส่วนตัวว่าทำนี้ผิดทำนี้ถูก อันนี้คือผิดศีลธรรม นี่คือถูกคุณธรรมอะไรก็ว่าไป อันนั้นขอแยกไว้ก่อนในการ ทำความเข้าใจกับ framework นี้หรือภาพนี้ที่พยายามสื่ออยู่ 2 อย่างหลักนะครับ อีกที attachment หรือการยึดมั่นถือมั่นกับคนใกล้ชิดใกล้ตัว และความคาดหวัง ที่เรามีในตัวเขา เห็นไหมฮะ แต่ต่อไป จงสังเกตข้อที่ 3 ว่าเมื่อคนคนนั้นมีพฤติกรรมที่เราไม่เห็นด้วยที่เรา ฟังแล้วเรารู้สึกเสียใจมาก ผิดหวังมาก ถามตัวเองต่อว่าทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้น ทำไมถึงกระทบจิตใจเราทำไมถึงกระทบความรู้สึกของเราในทางนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราได้ข่าวว่าเพื่อนรักของเราเนี่ยเพื่อนซี้เราเนี่ยไปนอกใจแฟนเขาเนี่ย โอ้โห มันกระทบจิตใจเราเพราะว่า เฮ้ย หากเพราะเราอาจจะคิดในทางที่เฮ้ยหากเรา มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจ trust ในคนคนที่เราเรียกว่าเพื่อนซี้เราเนี่ย เรา trust เขามากเรารักเขามากเนี่ย เราไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีวันทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ร้ายได้เนี่ยแต่เขากลับทำสิ่งนั้นเนี่ย นัยยะของมันนะแปลว่าโอ้โห ดังนั้นเราก็ไม่รู้จะไว้เนื้อเชื่อใจ คนอื่น ได้อีกต่อไป มันกระทบความสามารถในการที่เราจะไว้ใจคนอื่นพูดง่ายๆ มันทำให้รู้สึก ไม่ไว้ใจคนอื่นรู้สึกโดดเดี่ยว โลกนี้ช่างโหดร้ายนัก เหมือนกับอยู่ในห้องมืด เห็นไหมฮะ สิ่งเหล่านี้หากเราเดินบนถนนเนี่ย ซึ่งมันเป็นถนนที่มืดมาก แล้วผมเข้าใจนะครับว่าทำไมบางคนอาจจะติดกับดักนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาก่อน รวมถึงผมเองด้วยแน่นอน แต่ถนนเนี้ย สายเนี้ย นอกจากมืดมากแล้วรู้สึก ชวนให้เรารู้สึกหดหู่กับชีวิตมากแล้วเนี่ย ต่อไปคือมันจะชวนให้เรารู้สึกตกเป็นเหยื่อกับชีวิต เห็นไหมฮะ โดยเฉพาะหากความผิดนั้นหรือสิ่งที่คุณผิดหวัง เมื่อได้รับข่าวนั้นเนี่ย โดยเฉพาะหากการกระทำนั้นเนี่ยกระทบคุณโดยตรง สมมุติว่าคุณได้ข่าวว่า เพื่อนซี้คุณที่เป็นคู่ค้าทางธุรกิจเนี่ย business partner เนี่ยแอบโกงคุณอยู่ เห็นไหมฮะ มันชวนให้เรารู้สึกตกเป็นเหยื่อของชีวิตในทางใดทางหนึ่ง โอ้ คนที่เราไว้ใจมากๆเนี่ย คนที่เราเหมือนกับอาจจะพูดได้ด้วยซ้ำว่า ไว้ใจชีวิตตนเองไว้กับมือเขาเนี่ย แต่กลับทำร้ายเราหักหลังเราในทางนี้ โอ้โห แล้วอีกต่อไปฉันจะต้องเดินหน้าชีวิต ในทางไหนเนี่ย โลกพัง โลกพัง เพราะเราไม่สามารถ predict หรือคาดเดาคาดการณ์หรือไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นได้อีกเลย เห็นไหมฮะ มันช่วยให้เราเดินบนถนนนี้ซึ่งเป็นถนนที่มืดมาก หดหู่มาก แต่สิ่งที่ผมอยากจะเสนอคือ หากเราจะหลุดจากกับดักนี้ได้ กับดักที่อยู่ในห้องมืดนี้ได้ เมื่อเราโดนกระทำในชีวิต หรือเมื่อเราได้รับข่าวที่น่าหดหู่ใจเนี่ย ข้อที่1ครับ เราต้องหมั่นสังเกตสิ่งที่ใจเรากำลังคิดปรุงแต่งอยู่ ความกลัวที่ตามมา ความกลัวในใจที่กลัวว่าหากฉันโดนสิ่งเนี้ย จะเป็นอย่างไร ก็ในเมื่อเพื่อนที่ฉันรักมากนอกใจแฟนเขาเนี่ย แล้วจากฉันเจอแฟนที่ฉันรักหลงรักมากแล้วเราไว้ใจเขาแต่มา รู้ทีหลังว่าเขาทำสิ่งเดียวที่เพื่อนฉันทำเนี่ยโอ้โหโลกพังเห็นไหมฮะ มันถูกความกลัวครอบงำและขับเคลื่อนให้คิดในทางที่มืดมากขึ้นมืดมากขึ้นมืดมากขึ้นต่อไป ดังนั้นข้อที่หนึ่งคือเราต้องเห็นให้ได้ครับว่าใจเรากำลัง คิดอะไรอยู่ รู้สึกอย่างไร โกรธไหมโมโหไหมผิดหวังไหมเสียใจไหมแค้นไหมเจ็บไหม และความรู้สึกแค้นเจ็บโกรธอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันผูกมัดหรือมาจากต้นทางอะไร เมื่อเราเริ่มเข้าใจจุดนี้ครับ ความเข้าใจในตนเอง นะครับ จะเริ่มมาทดแทน หรือล้างออก ความ รู้สึกตกเป็นเหยื่อชีวิตความรู้สึกหดหู่ใจความรู้สึกว่าชีวิตนี้ช่างโหดร้าย ความรู้สึกว่าเราตก อยู่โดดเดี่ยวในห้องมืดเนี้ย ที่ เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมของคนที่ไม่น่าไว้เนื้อเชื่อใจเลย อะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราเข้าใจตนเองเราจะ เห็นกลไกทางจิตใจในผู้อื่นด้วยครับ แล้วเราจะเริ่มเข้าใจสิ่งที่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์หลายๆท่าน พยายามสอนเราอยู่เรื่อย ว่าจริงๆแล้วนะในแง่นึงนะครับ พฤติกรรมการกระทำคำพูดวาจาที่เราเรียกว่าไม่ดี ผิดศีลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดขึ้นจาก ความที่เราไม่มีสติรู้ตัวหรือเห็นสิ่งที่ใจเรากำลังทำอยู่ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ignorance lack of awareness ไม่มีสติที่จะเห็นการกระทำของใจตัวเอง ดังนั้นมนุษย์คนคนหนึ่งจึงอาจจะทำในสิ่งที่เห็นแก่ตัวได้ ทำในสิ่งที่ เอาเปรียบผู้อื่นได้ เพราะเขาไม่เห็น สิ่งที่ใจตัวเองกำลังทำอยู่ ซึ่งอาศัยการสติเห็นตัวเองรู้ตัว การเริ่มเข้าใจในกระบวนการเหล่านี้จะชวนให้เรา มองเหตุการณ์ตามเท่าที่มันเป็น มากกว่ามองจากพื้นฐานของความตัดสินหรือพื้นฐานของความกลัว เพราะเราตัดสินเหตุการณ์เพราะเรากลัวว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเราเห็นไหมฮะเห็นความผูกมัดเชื่อมโยงกันระหว่างการตัดสินกับความกลัวไหมฮะ แต่เมื่อสติมาทดแทนเราจะเข้าใจได้ว่า คนคนนั้นที่เรารักมาก ใกล้สนิทสนมใกล้ชิดมาก นับถือมากเทิดทูนมากแต่เขากลับนอกใจแฟนเขากลับโกงเพื่อนเขาในอะไรการค้าการธุรกิจอะไรก็แต่เนี่ย อ๋อเราเข้าใจว่ามันมาจาก ignorance หรือการที่ไม่เห็น ผลของการกระทำของตนเอง ทีนี้คุณอาจจะคิดว่าก็พอ get idea ที่พอยพยายามจะสื่อนะ พยายามจะสนับสนุนชวนให้เรา คิดในทางที่เข้าใจและให้อภัยมากกว่า แต่ทำไมอ่ะก็เพื่อนที่เขานอกใจแฟนเขาก็รู้นี่เขารู้อยู่แก่ใจว่าการนอกใจเป็นสิ่งที่ไม่ดีเขายังทำ ก็เขารู้แล้วนี่ เพราะฉะนั้นแหม มันให้อภัยไม่ได้อะพอย มันมองไงมันก็ผิดอะพอย ผมอยากเสนออย่างนี้ครับ ใช่ครับเขารู้ในระดับตรรกะว่าการนอกใจผิดเขารู้ในระดับตรรกะว่าการโกงคนอื่นผิด แต่หากเขามีสติเห็นสิ่งนี้ในตนเองอย่างแท้จริงเขาจะไม่มีวันทำสิ่งนั้นลงครับ เพราะเขาจะเห็นว่าผลที่ตามมา จะแย่มากๆแก่ตัวเขาเองและผู้อื่นที่เป็นเหยื่อของเขา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ นอกใจแฟนบ่อยมีชู้เจ้าชู้ หากเรามีสติเข้าใจจริงๆว่าทำไมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีโดยไม่ได้มาจากพื้นฐานการตัดสินนะครับโดยไม่มาจากพื้นฐานการ กลัวว่าฉันจะลงนรกสมมตินะแต่มาจากพื้นฐานของการเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ คนคนนั้นจะเห็นว่าการ เป็นคนเจ้าชู้สมมติ มันอาจจะมีความสุขระยะสั้น แต่เมื่อทำบ่อยมากขึ้น จิตใจเขาจะมีแนวโน้มที่ วิ่งหาและทำพฤติกรรมเดิมๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และเมื่อทำมากขึ้นมันถลำลงไปในบ่อเนี่ยในหลุมเนี่ยลึกมากขึ้นและมันจึงยากที่จะดึงตัวเองออกมาจากจุดนั้นนี่คือในแง่นี้ผมเข้าใจว่านี่คือกรรมอย่างหนึ่ง มันจึงออกมาจากวงจรหรือไซเคิลนั้นยากขึ้นดังนั้นหากเรามีสติอย่างแท้จริง บุคคลที่มีสติอย่างแท้จริงจะไม่สามารถทำพฤติกรรมเหล่านั้นได้ครับ เพราะเขาเห็น มอง ทะลุถึงแก่นแท้ของมัน ซึ่งการมองเห็นนี้ไม่ได้มาจากพื้นฐานของการตัดสินหรือความกลัวแต่มาจากพื้นฐานของความเข้าใจ ในความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจ จิตใจตนเองทำไมรู้สึกเสียใจกับข่าวที่เราได้รับ ได้ยินว่าเพื่อนเรานอกใจแฟนเขาพ่อเราไปโกงคนอื่นมาแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อเราเข้าใจความรู้สึกของตัวเองที่ผูกมัดกับความคิดปรุงแต่งความกลัวการตัดสินการคาดหวังในผู้อื่น attachment การยึดมั่นถือมั่นเมื่อเราเข้าใจกลไกเหล่านี้นะครับ เราจะเบาตัวเราจะเบาลงความเข้าใจความเมตตาจะมาทดแทนความทุกข์เทียนิดเทียนิดเทียน้อย ความเข้าใจความเมตตา จะชวนให้เราเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นตาม ที่มันเป็นเช่นนั้นเอง และเราจะมีแนวโน้มที่จะ ให้ อภัยผู้อื่นได้มากขึ้นและให้อภัยตัวเองด้วยถามให้อภัยตัวเองทำไมเราไม่ได้เป็นคนทำผิดให้อภัยตัวเองแน่ที่ว่าให้อภัยตัวเองที่เคยตกหลุม กับดักทุกข์ไปกับข่าวที่เราได้ยิน ทุกข์ไปกับเหตุการณ์ที่เราเห็นและกลัวต่อมัน จนเราเองเกิดความทุกข์ และเมื่อคิดในทางนี้ ที่มีความเข้าใจความเมตตา เป็นพื้นฐาน ซึ่งมาจากความเข้าใจในความทุกข์ไม่ใช่การเข้าใจแบบกลัวหรือตัดสินนะฮะ เราจึงจะมีแนวโน้มที่ดึงตัวเองออกจากห้องมืด ที่รู้สึกว่าเราตกเป็นเหยื่อชีวิต ที่รู้สึกว่าเรา ไม่สามารถไว้ใจผู้อื่น ได้เลยอีกต่อไป เพราะความเข้มแข็งจะตามมาครับ ปัญญาจะตามมาครับ เราเข้าใจว่ามนุษย์คนอื่น ไม่ว่าเราจะรักเขามากน้อยแค่ไหนก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ เมื่อมีกิเลส เมื่อมีความต้องการ เมื่อมีความ selfishness self interest self interest และ selfishness การเห็นแก่ตัวตามธรรมชาติมนุษย์ เราก็เข้าใจได้ว่าถึงแม้เขาเป็นคนดีโดยภาพรวม แต่เขาก็พลาดได้บางครั้ง ทีนี้ในการพลาดได้บางครั้งการให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราเชิญให้เขาทำสิ่งนั้นต่อนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ แต่เราไม่ต้องไปเพิ่มความทุกข์ ให้กับตัวเขา ให้กับเหยื่อของเขา และให้กับตัวเราเอง เราปล่อยได้ครับ แต่การปล่อยนี้เป็นผลของการเข้าใจอย่างแท้จริง ผ่านการมีสติหมั่นรู้ตัวว่าใจเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ เมื่อเราเดินบนถนนเนี่ยที่เป็นถนนที่ผมขอยกตัวอย่างว่าสว่างกว่าเยอะ เราจึงจะมองทางที่ เป็นเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับ growth mindset นะฮะ สนใจในการเดินต่อไปพัฒนาต่อไป เรียนรู้จากมัน และเข้มแข็งกว่าเดิม ไม่ได้คิดตกเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้คิดเสียใจผิดหวัง ติดอยู่ตรงนั้นทั้งวันทั้งคืนทั้งชาติ แต่ คิดเข้าใจให้อภัย เรียนรู้เข้มแข็งเดินหน้าต่อไป แต่มันต้องมาจากพื้นฐานการเข้าใจอย่างแท้จริง ซึ่งทุกคนสามารถทำได้หมดครับ เห็นไหมฮะ ดังนั้นในแง่นี้เราอาจจะพูดได้ว่า หากเราโฟกัสไปโลกภายนอก โฟกัสกับการกระทำของคนคนนั้น โฟกัสกับการกระทำที่เราเรียกว่าชั่วเลวร้ายแย่เนี่ย มันชวนให้เรารู้สึกตกเป็นเหยื่อชีวิต แต่หากเราหันมาดูโลกภายในตัวเอง สำรวจใจตัวเอง ดูซิว่าตอนนี้ใจกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย มันส่งเสริมความเมตตา การให้อภัย ความเข้มแข็ง สติปัญญา และคุณจะไม่เป็นทุกข์ไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะคุณเข้าใจมัน คุณมองออก ถึงเบื้องหลังของพฤติกรรมนั้น เมื่อมองออกก็ไม่กลัว เมื่อไม่กลัว ก็ไม่ตัดสิน เมื่อไม่ตัดสินก็ให้อภัยได้ เมื่อให้อภัยได้ก็พ้นทุกข์ นะครับ ก็อยากจะมาแชร์เป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องเจอสิ่งนี้ในชีวิตมาก่อน รวมถึงตัวผมเองด้วย นะครับ จงเข้าใจให้อภัย ที่สำคัญคือเราเข้าใจและให้อภัยตัวเอง เพราะเรารู้ว่าเราคู่ควรที่จะมีความสุขใจ เรา deserve peace and happiness ไม่ใช่ความทุกข์ We do not deserve suffering. We deserve peace and happiness. เราคู่ควรที่จะได้ความสงบสุขใจนะครับ ดังนั้นจึงให้อภัยและปล่อยวางได้ แต่มันต้องมาจากพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่ใช่พยายามฝืนใจตัวเองให้บังคับตัวให้อภัยเขาหรือให้ปล่อยมันไม่ใช่นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าข้อคิดเหล่านี้จะแชร์และมีประโยชน์ แล้วหากคุณคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ อย่าลืมโปรดไลค์และโปรดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะดูผ่าน YouTube หรือดู Khonphob ผ่าน Facebook ก็ตาม เราอย่าลืมครับ ผมก็มีอีกเพจหนึ่งเพจ Coaching Thrive with Point ข้อมูลน่าจะขึ้นอยู่บนจอนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม คราวหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ